ล่าสุดเกิดเรื่องดราม่าอีกเมื่อคุณเป๋ายิ่งชีพอัชฌานนท์ตัวแทนจากไอลอว์นะก็โพสต์ผ่าน X บอกว่าได้รับข้อมูลจากนักเรียนม.6 หลายท่านบอกว่าถูกบังคับให้เข้าค่ายรด.ที่เขาชนไก่วันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ส่งผลให้เสียสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็ทำประชามติด้วยพร้อมกับแนะกระทรวงกลาโหมให้เลื่อนวันจัดกิจกรรมเพื่อให้น้องๆเหล่านี้นะฮะได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะก็น่าจะเป็นม.6 บางคนที่อายุ 18 แล้วตอนผม 18 นี่ก็ม.6 แล้วน่าจะม.6 แล้วนะครับซึ่งต่อมาหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนครับในฐานะหน่วยรับผิดชอบการรับฝึกนักศึกษาวิชาทหารของกองทัพบกเนี่ยนะฮะชี้แจงข้อเท็จจริงยืนยันบอกว่าไม่ได้ปิดกั้นนักศึกษาวิชาทหารที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง รักษาดินแดนนั้นได้ชี้แจงให้สถานศึกษาที่เข้ารับการฝึกในห้วงตรงกับวันที่ 8 กุมภาพันธ์ให้ดำเนินการแจ้งนักศึกษาวิชาทหารด้วยการยื่นคำขอลงทะเบียนใช้สิทธิ์ออกเสียงคะแนนก่อนวันเลือกตั้งคือเลือกตั้งล่วงหน้านะฮะเลือกตั้งล่วงหน้า ส่วนนักศึกษาวิชาทหารที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าและประสงค์ไปใช้สิทธิ์ในวันเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์ก็ขอสมัครขอเปลี่ยนผัด ไปฝึกในผัดอื่นที่ไม่ตรงกับวันเลือกตั้งได้นะครับ อันนี้แล้วประชามติล่ะประชามติมันทำได้แค่วันเดียวนะมันล่วงหน้าไม่ได้นะ ดังนั้นมันต้องไปที่วันที่ 8 วันเดียวอะดังนั้นก็ต้องเหลืออย่างเดียวก็คือต้องแจ้งว่าขอไปผลัดอื่นแล้วไปผลัดอื่นที่จะได้ไปกับเพื่อนหรือเปล่าจำได้เคยไปอันนี้เคยไปเขาชนไก่เนี่ยนี่เกิดมาเคยเป็นรด.เห็นอย่างเงี้ยเคยเป็นรด.มาก่อนนะ ตอนไปรด.ก็ไปกับเพื่อนในโรงเรียนไงคือถ้าขอไปผลัดอื่นปั๊บจะต้องแยกไปอย่างไรจะต้องทำเรื่องอะไรอย่างไรอันนี้ก็โอ้น่าจะเป็นรายละเอียดเหมือนกันนะเพราะไปกันทีก็อยู่กันเป็นโรงเรียนนะฮะล่าสุดมีคำยืนยันชัดเจนจากกองทัพบกบอกว่าในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ตรงกับวันเลือกตั้งจะไม่มีการฝึกในทุกกรณีโอเค พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกครับเปิดเผยบอกว่าผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนมีคำสั่งงดการฝึกรด.วันที่ 8 นี้ขอบคุณมากครับเพื่อไม่ให้กระทบต่อการไปใช้สิทธิ์ของนักศึกษาจำนวนตีออกมาเป็นหลายหมื่นคนอาจจะกี่คนก็สำคัญนะครับถ้าเขามีสิทธิ์นะแต่จะใช้วิธีปรับลดจำนวนวันฝึกลงจากเดิมฝึก 5 วันก็ให้เหลือ 4 วันส่วนเวลาที่หายไปจะให้ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นแทนนะฮะเป็นกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกยืนยันว่าไม่ได้สกัด New Voter ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามที่หลายฝ่ายนั้นสงสัยนะครับฟังท่านโฆษกกองทัพบกครับ
นรด.เนี่ยคุยล่าสุดเมื่อเช้านะครับก็คือ จะไม่มีการฝึกในวันที่8นะถามว่าแนวทางในการแก้ปัญหาเป็นอย่างไรก็คือว่าลักษณะของการที่จะเลื่อน ก็คงไม่เหมาะเพราะว่าเนื่องจากยอดของ ของนักศึกษาวิชาทหารเยอะหลายหมื่น มันจะกระทบไปหมดก็เลยใช้วิธีการก็คือว่าปรับหลักสูตรใครฝึก5ก็เหลือ4ใครฝึก4ถ้าทับวันนั้นก็จะเหลือ3แล้วท่านก็บอกว่าเดี๋ยวหากิจกรรมที่จะทำเสริมแทนเช่นอาจจะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าววันนิวส์เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจวันนิวส์